เออ มันหมายคิดว่าจังไหนเบิ่งแน่มันตัวหนังสือน้อย
ฮะ โอ้ยอ่านบ่ออก
มันตัวน้อยข้างเนาะ
เออ
กดไปรถติ
งามก็งาม
หวัดดีจ้าพี่น้องจ้า
กระเทยผู้หญิง
มากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้
ของแท้ได้นี่ป้า
อ มื้อนี้ยายทุมกินข้าวแลงซุ่มกันค่ะพี่น้อง มาจ้าพี่น้องจ้ามาเด้อมาเด้อ
บ่หนักบ่เป็นด้วยมหาศาลเลย
พี่น้องจ้ามากินข้าวแลงซุ่มกันจ้าอุ้ย
ตู้เย็นไม่ใช่เนี่ย
มีคนให้เหรียญข่อยพร้อมบ่
เดี๋ยวมึงก็ไปช่วยหาช่วยยีซุนได้ไหมยังเกี่ยว
ตู้เย็น ตู้เย็นไหม ตู้เย็นไหม
เดี๋ยว ไปช่วยยีซุนไปเอาแล้วสิมาเฮ็ดคือเหรอ
อย่าถือขาไก่
สวัสดีค่ะพี่น้องมามากินข้าวแลงนำยายทุมเด้อเอามันเฮ็ดบ่ได้วะมันบ่จับ หาแนวใส่ก่อน
โทรศัพท์เจ้าของมีกับบ่เบิ่งเนาะคุ้มจอมเบิ่งเนาะ
ใส่
ของเจ้าของก็มีบ่เบิ่งไปคุ้มจอมมึงนำเขา
เออโอ้ย
ลืมข้าว
จังสีบ่หือตั้งจังสีบ่
อีหยังยายเดี๋ยวก็ตนลงมานั่น
หัวสัก
ได้ซื้อใหม่อีกได้เจ้า
พี่น้องจ้ามากินข้าวแลงน้ำยายทุม
คือบ่ใส่ของยายล่าน่ะใส่ของยายล่าน่ะน่ะ
บ่ ใส่ของยายล่ามันบ่กลม
เอาก้มได้ตัวเจ้าของแล้วอยู่อยู่กระถามแล้วตัวว่าปรับแบบไหนเนี่ย
นี่ได้บักแตงอ่ะกระปนแตงเข้าไหม
โอ้บ่ได้บ่ได้
แตงแก
ร้อยเดียว
กินข้าวแลงพี่น้องกินข้าวแลงพูดอ่ะยายเคนยายเคนพาเพลิน
สวัสดีค่ะ
รายงานตัวแน่
ยายเคนพาเพลินค่ะสวัสดีค่ะมากินข้าวน้ำกันเด้อจ้าเด้อ
ยายล่ายายล่ามากมวน เอาให้จักบาทแน่ยายล่ามากมวน
สวัสดีค่ะ
อุ้ยกระทะ <laughs> มื้อนี้ทุกข่อยเลิกงานมาทุกข่อยก็เลยมากินข้าวซุ่มกันจ้ะพี่น้องจ๋าสิเอาตั้งไว้ใส่ข่อยหามุมก่อน หามุมก่อนเอ็ก
โอ้ยซื้อซื้อน้ำซื้อน้ำนี่น้องเด้อป้าส่งอ่ะ
เอาพัดลมมาเปิดแน่ยุ่งคือไร
ซื้อน้ำนี่น้องเนาะ
ไอ้ายขอพัดลมแน่ไอ้าย
อัน
หาม
นี่ละ
พี่ตาครับ ขอพัดลมแน่
เอาคือว่าเคยนี่เคยแยกสร้างเนี่ยเคยแยกสร้างเนี่ยหมกนั่นน่ะเอาถ้วยมา
มากินข้าวน้ำยายทุมมักมวนโอ้ยายทุมนอนหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวมาไหนเนี่ยนี่ไม่ถึงไปมาหมก
ยายล่ามาควรยาย
ยายล่ามักมวนยายทุมนอนหน้าพี่น้องจ๋า
โอ้ยนางว่าอยู่นั่นละมันยังมันไปกินพ่อเขา
ได้กินอยู่ค่ะข้าวดีได้กินอยู่
ยายเคนพาเพื่อนยายตุกสายห้าอุ้ยไม่เข้ากันแต่ว่า
สายฮะ ว่าผ่านว่าท่านในผ่านบัว
ขอบคุณผู้รับชมด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะขอยายทุมยางหาหมองตั้งครับพี่น้องค่ะ
หมกบัวนี่ก็เคย
ยายเกดก็ไม่ได้ลงคลิปเลย
ยายทุมลงประจำนะคะยายทุมลงประจำเอาพัดลมให้แน่ลูก
เหมือนกัน
แล้วแม่พัดลม
เอาถ้วยมา
โอ้มึงก็ตั้งไก่โอ้มึงปั่นหัวแม่เลยเนี่ยน่ะ
เอ้า
มาดิลูก
อะไร
แอร์ไงแอร์
อะไร
เฮ็ดให้เย็นเร็วไง
เอาหมูกิน
กินข้าวแลงนำกันพี่น้อง
กินแม่หัวหน้ากินแม่
มาจ้ามา
เจ้าไว้เนี่ย
เขาก็ตักไม่เรากินลงไป
เจ้าไว้เนี่ย
แก้วจักเหลียว
กินข้าวแลงนำกันค่ะพี่น้อง
เอาเอียงไปไปกินเหล้า
ทุกข่อยซุ่มนุ่มกันค่ะทุกข่อยซุ่มนุ่มกันทุกข่อยเลิกงานทุกข่อยก็เลยซุ่มนุ่มกันจ้า
ยังดูอีเอ๋ยนั่นขี่รถไปทางนั่นล่ะ
เดี๋ยวโทรหาอีกก่อน
กูขุนปวดมันขี่รถไปทางมันจำป่าพุ่นน่ะ
ฮะ
โอ้ยเราไปหาเลน
มันไปหาเล่นก็หาเล่นยี่ดี
หาผู้เบา
หาผู้ใดกระสร้าง
กูจะมาออกรถให้ลูกจะไปเล่นบาวแก
ผู้เบาโทรหามือละสิบคนไหลตัวอยู่ก็เบื่ออยู่แย่ก็ไปในห้องเลยตัวก็วันก็ออกมา
สวัสดีค่ะเอาคือมีคนเมืองผู้เดียว
กับเบียร์โพดเบียร์โพดนะโทรศัพท์
แต่แต่แต่ละแต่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 ละแต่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 ละแต่แต่ใส่เบียร์ค่อย
อีหมูแดงไปไหนอีหมูแดง
เบิ่งมาเย็นๆมันห่อนค่ะเลย
ใส่ให้แน่เด้อ
กินแล้ว
ใส่แก้วค่อยแก้วใส่ใส่
จ้าข่อยบ่รู้
อันนี้ค่อยกินแล้วอันนี้ค่อยกินแล้ว
ใส่แก้วเจ้า ใส่แก้วเจ้า
ข่อยบ่รู้
หมูเด้ง
แต่ว่านี่แก้วเจ้า
อุ้ยมันตีขวมมือ
ใส่อีกอันพลาสติกอยู่ไหน
ไง
มีเวลาโทรศัพท์เอาขอเงินเกินไปปึ๊ดเลย
มึงให้มันเน็ตหยัง
โอ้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 
มึงอย่าบักบัดนี้ บัดนี้บักอมขอมึงอย่าให้เด้อไผบักอมถ้าบักอมขอไผห้ามให้กูขี้เกียจเลยตัดกูออกจากการเป็นพี่น้องเลย
เครียดร้านกูก็เครียดคือกันกูก็บ่ได้เงิน
ใหญ่กับว่ามาหาข่อยตัวเนาะ
มึงจะด่าด่าลูกกู
ไม่เครียดแต่ว่าร้านกูก็เครียดอีกดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยุใส่น้ำแข็ง
ช่วยเข้าไป
ยายเช็ดให้ยายเช็ด
เอา
ป้าเอาพัดลมไปหาหมูเจ้าซาค่อยหนาว
บ่ บ่กิน
หนาวจังไดฮ้อนก็ฮ้อน
เออพันมานี่มัน
เอาเย็นๆคือจิบ่กินข้าว
อืม
ยุ่งสิกะ
บ่อยากแหม
อุ้ยป้าโถ
ป้าลดความอ้วนอะไรเนี่ย
เป็นคนหมูผู้ดีแท้สิ
รู้ว่าคอยถือกแล้ววันที่เรื่องใดว่าหิวเข่าเล่นบ่
เว้ยข้อย กินข้าวบ่ได้เลยข้อยดีใจแฮง
เอาหัวหน้ากินเมีย
เออเออ
เออ
มาอีกแล้ว
มือไป
บ่ยายบ้านแล้วสิไปหยิบผ้า
โอ้ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี จ้ามามามากินข้าวน้ำกัน
ไผยังเออใส่กระพ้ากูเออใส่ตัวที่ตัวเดียว
ขอบคุณค่ะอุ้ย
ไม่กินเราสนากันไว้กินนะนี่
นี่อยู่มีแขกมี
คืออยู่
แม่ข่อยก็อยู่เนาะ
มีหลายคนเขามาอยู่
ข่อยก็เออได้แล้วเนาะ
มามา
ไผ่เงี้ยเนาะ
เอาเย็นให้แน่สิได้ป้อนกินเอาติ
มันไผยิงเงี้ยมันก็เฮ็ดดอกมันลวง
ห่วย
นั่งว่าเนาะเห็นเรารอบนึง
สอบเอาคือจอมงวนนี่แหละยายเอ้ย
ตอบเอาคือจวงวนนี่บอก
เออ
ข้าน้อยขอลินให้หน่อย
เห็นเราได้รอบนึงดีใจดีใจมากไหมมันนำมาเรารอบนึงแม่ก่อยจะติดไหน
อันนี้ไล่ไล่ยูทูบ
นั่งฟัง
เอาล่ะจะให้เจ้าภาพหลายไหลหัวหน้า
โอ้ยเดี๋ยวสิว่าหยินลำเอียงไปยังสั่นละเนาะ
ไม่นี่หนูคิดอันเนี้ย
ให้เจ้าภาพหลายโพด
เจ้าภาพจงเจริ
แม่แม่นะ
สาธุขอบคุณค่ะ
ญ คิดเงินให้ได้
ไม่ได้เงิ
ขอให้ถืออีกเด้อ
เงิน
น
คิดทองให้ได้ทอง
งวดหน้าขอให้ถือสามพันหลายกว่างวดนี้
เอ้ยหกตัวเนี่ย
ก็ให้เจ้าภาพจงเจริญเนี่ย
กันได้หลายกว่างวดนี้เนาะงวดนี้สองพันงวดหน้าให้ถือสามพัน
ยาย ยายยายยายลอตเตอรี่กูจะขายเอ้ยยายลอตเตอรี่กูจะขายจะไม่ยายจะไม่ยายโอ้ยกูรางวัลที่หนึ่ง
ห้องแห้งอีหลีห้องแห้งอีหลีตอนตื่นๆมันเออมันเป็นอีหยัง
อะ
เอากินแม่แม่
เนาะ
เอากิน
ก็กินนี่นะมันเป็นมันอยู่
น่าจะกิน
อืม
เขา
มันเป็นอยากให้บักตาทอดเนี่ยมาไว้วะ
เอากินกิน
ลาอีหลาขึ้นไปทั้งคนไปลูกขึ้นไปหาเย่
ฮะไปแม่ขอเอากินก่อนนะแม่
อันนี้ยังอันนี้
ของทอดเนี่ยมาเมื่อ
มกกบ
หมกบัว
หัว
กินนะ
มกหยวก
อืมลวกผักกินนะ
นิดเดียวเอาเอา
หายจ้อย หายจ้อยน้องน้องค่ะน้องเอ๋ย
เอาตอนไก่ให้ลูก
โอ้มึงอย่าต่ำขวดเบียร์ลมเด้อ
ที่เพิ่นเคยมีบ่ลูกบอกบอกเบอร์โทรแม่
หนูไม่กินไก่
เอาไป
อีอีเลย
กินสองกินโอ้กินกินยังก่อน
อันนี้อย่างนี้ตุ
ดอก
อันดอก
ข่อยว่าข่อยดื้อ
กระจอน
อัญชัน
ด้านแล้วข่อยก็บ่
ฮะ
ดอกอัญชัน
กล้าบอกแม่ข่อย
ดอกอันสั้น
โอ้ยบ่แม่
ดอกกระจอน
โอ้
เจ้าบ่หวาน
ดอกอันสั้น
อันนี้มันอย่างนี้ลาบเป็ด
อืมลาบเป็ดเลย
แต่กับว่ารู้อยู่ว่าบ่แม่นแต่ว่า
อืมแต่มันออกมันๆเนาะ
เป็นเฮ็ดชื่อดอกอันนี้บ่ออก
มันออกมันๆเนาะ
เออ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 
บ่ได้ใส่น้ำตาลเด้ที่ว่าเขาบอกใส่น้ำตาลบ่แม่นเด้
เออเออหวานหวานหวานมันมัน
บ่แม่นดอกกระดอกกระจอนดอกกระจอนคือดอกละ
เขาจะว่าดอกกระจอนตัวจะว่าเขาเอาผิดมองเด้
เออแซ่บได้เหรอเนาะบ่ค่อยบ่ค่อยกิน
ทอดไข่ไข่แห้งบะ
เออขอยบ่ค่อยกินแบบนี้
เอามาแล้วไหล
น่ายายไปมาขายเต็มรถมา
บอก
เออเนาะ
เอาดอกอันนี้อีแม่หลวงอีแม่กินตลอดก็สิบ่เคยกิน
อืม
อืม
เอาเราเคยกินไหนเราไม่เคยเห็น
มันขม
แล้วกิน
แต่ว่าผู้ใหญ่ก็จะกินดีนะอืมแล้วหอมทอดแต่กันเยอะหอมทอดอืม
ว่าเช่นว่าเหนียวแบบไหนแต่ว่าค่ะปวดหัวอยู่กูไป
วันพระบ่มีคนเดียว
อืมมันเห็นแล้ว
แต่เมื่อพุ่นบ่นี่ยายทุ่ม
เดี๋ยวมึงว่าที่ไปเอาเหรอ
ใส่ตู้เย็นไว้
อืมกินยาให้มันอภัยมันจะมือเนี่ย
ให้แม่ข่อยหนีก่อน
อืม
อย่าบอกตอนหน้าแม่ข่อย
ยังไง
เออเออเออบ่ต้อง
อีส่วนมาเรามันก็กินหรอกมันกินหรอก
พระอภัยมณีพระอภัยมณี
เป็นหยัง
ข่อยต้องแกล้งเป็นคนดีแต่ว่ากินก่อน
จะเป็นบ้าบ่เลยทุ่ม
อัน
สองพันจำนี่เครื่องตีล้านหนึ่งอ๋อล้านหนึ่งเอาไม่ได้อยู่ซื่อๆเมื่อนี่เอาไม่ได้นอนได้หมด
อันชีทอด
สองพันกับสองขวดมา
ขึ้น
ข่อยเล่นมาสั่นก็เล่นก่อนแม่ข่อยออกไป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 
เอาอีนี่แล้วก็กูอีก
เด็กเขาถูก
แม่งพูดถึงสองพันเท่านั้นขาอ่อนหงอกเลย
กูเรียน
บ่แม่นเด้มันถึกหมด
คิดว่าจะได้หยังกับปิดซอย
ทั้ง
อ่า
มันถึกหมดทั้งหกตัวเลย
ปฏิเสธเลยซุปมาขายหน้านี่ปฏิเสธเลย
บัดนี้ ดีเกียวหมดแหมมันก็แม่นรางวัลที่หนึ่งตัวแม่นบ่
ก้อยเลยแหละ พี่เลยลิงเลยซื้อเหรอ
เขาก็แกล้งอยู่เด้ คุณถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวรางวัลเงินรางวัลสองพันบาทค่ะ
ยิ้มแข็งแงเนาะ
บ่แม่นมันบ่แม่นกูเด็กรางวัลหนึ่งหมื่นมึงเข้าใจกูบ่ไปเป็นคนตรวจเดียวกันเนี่ยอย่ารู้
เขาแจกอยู่เหมือนกันยังเถียงเขาเนี่ย
อืม
ยายทุมขอจบไลฟ์ก่อนนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะทุกคน
ไปแห้งเด้อ